สวัสดีครับคำปอย100 เรื่อง Channel กลับมา EP ที่ 56 รวมน็อคเอาท์ 38 คู่ ด้วยแม่ไม้มวยไทยครบ 4 อย่าง หมัดเท้าเข่าศอก จากซุปตาร์ 13 คน คลิปนี้ฟัง sound บรรยากาศจริง พร้อมเสียงพากย์และบรรยายพอเป็นกระใส โดยผมคำปอยให้เสียงภาษาอีสานและภาคกลาง เซินสลาลา ศิลปะการใช้หมัดมี 4 แบบเช่น หมัดตรง หมัดตัด หมัดตวัด หมัดเสย มีให้ชม 11 คู่ โอ้ คึกน่าดูเลยอีคิวซังเฮา ไปจังไหนบัดนี้กระโดด เอ๊กระโดดว่าขามระวังเด้อ อ้าวจัดไป ระวังอีคิวซังกับ โอมา มาฮีวสัน ไข่ฟันยาง ฟังบรรยากาศ ซาวของเฮาสดๆนะครับเนาะบ่โหลดซาวบ่ ว้าย นับกันตัวเดี๋ยวหาไผเนาะบัดนี้ <laughs> ยังลุกขึ้นมาบ่ เสียบตัวสันตัว บ่ย่านโอ้ นั่นนี่ ลุกบ่ ถึงนอกเลยตัวนี้ เอามาเบิ่งแก้ว กับ คิมุระ ญี่ปุ่นเจ้านี่เป็นลูกครึ่งผู้ละมาจากใช่ล่ะบราซิลบ่ฮะ เอาโอ้โห นาน <laughs> ลวดลาย <laughs> โอ้หุ่น ถือว่าได้เปรียบ แก้วมาก ดูดิหุ่นใหญ่ๆแต่น้ำหนักคือทอกันได้ แสดงว่า วิทยาศาสตร์ กีฬาของเขาดี บำรุงร่างกายให้ใหญ่แต่น้ำหนักยังหน่อย คนไทยมันเป็นหนักหม่องใดเหรอนั่น ฮะ อ้าโธ่ มัดพร้อมเข้านำ ลงแต่มัดแรกแล้วว่าจังไหนบัดนี้ เรียบร้อย โรงเรียนแก้ว อ่ะ
ยังมันอยู่เลยยังไม่อยากกลับเลยนะครับมาถึงคู่สุดท้ายซะ
คู่ต่อไปคู่ที่ 3 เนาะ
ก็เป็นที่น่าภูมิใจครับว่าไทย
แล้ว
ราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
ไส้โยกกับนิกไพ่ตัว
2ฝั่งน่านล้วนเรือนไทยการกลำศึกนะครับชนะ243ไว้ครับโอ้แต่ว่าไซโยกไม่แซวด้วยครับไม่เล่นด้วยนะไซโยกวันนี้เล่นเจ็บๆเลยครับ
อ้าวพี่สมจิต จัดการไปภาคไป
อย่ามาเล่นกับผมผมไม่สนใจไซโยกบอก ไม่มีเล่นอยู่แล้วสำหรับไซโยก
โอ้โยนเข่าขวามาครับพลิกไว้แม่จะสอบกลับไม่ได้ครับจังหวะไม่มีครับ
โอ้ หมุนหลัง
วันนี้มาดีครับไซโยกมาดีวันนี้
ก็นั่งบางกอกแอร์เวย์มาครับคุณสมจิต
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
มาดิ
โอ้
โอ้โหลูกนี้หลับกลางอากาศเลยครับ
หนุมานคุกฝุ่นเลยเว้ย
มานีไม่ใช่มานีมานะฮะนั่งบางกอกเอาเวมาครับ
ลุกบ่
ลูกสาวผมขึ้นมาด้วยบอกว่าพ่อมันจะลง
โอ้โห
ลุกบ่
ทะเลไหมบอก
ครับไม่
ไม่ลงลูกมันจะลงรันเวย์ไม่เคยขึ้นเครื่องบินไง
เอาดูภาพ
เรียบดูภาพ
เรียบร้อย
ช้านะครับ
ช้า
โรงเรียน
ดูฮะ
ไซโยก
ศอกติดกัดโอ้โหตรงนี้ฮุกขวาครับคว่ำหน้าเลยฮะ
ปัง ปัง มัดได้นี่ศอกแล้วก็มัด
นึกว่าหลับกลางอากาศเลยนะครับ
ดูครับ
ให้เครดิตมัดอ่ะ
ศอกติดกัด
ปักลูกนี้นี่โอ้โหลูกนี้นี่หลับ
นี่ฮุกขวา
อึ๊บ
โย
โอ้โห
คว่ำหน้าฮะลูกนี้
โอ้โห เนี่ยครับขนาดแกฮุกขวาเข้าไปอย่างนี้แล้วแกยังจะตามมาเอาอีกเหรอครับไซโยกครับ
ถือว่าโดนสะสมมาเรื่อยๆครับมิสเตอร์ป๋องเรียบร้อย
โอ้ ฮะคู่ต่อไปคู่ที่เท่าไหร่ล่ะ คู่ที่4เนาะ
C'est lourd, là, c'est lourd, il a fait mal.
4แล้วก็หาเลยตัวนี้
Ah oui, il l'a bien piqué.
นี่ฟาริสว่าซั่นว่ายอดแสนไกลฟาริส
Il va être compté.
มัดคือเก่าเนาะชุดนี้ชุดมัดอยู่ โอ้มวยยาวแม่บาดนี่ผู้ใดนี่ อาเทมเลวินว่าซั่นว่า ลุก ลุกบ่ลุก บ่ลุกก็นับตัวกรรมการ โอ้ยาวกะซ้ำหมวดยาวกะซ้ำ บาดนี้ผู้ใดลุยรีกิตว่าซั่นว่า มวยกงมวยกง มวยคอ ยอดแสนไกลสักอย่างส่วงสันก็บ่เป็นหยัง โอ้อัปคัดไหม บ้านเขาเอิ้นมัดสอยดาวกันเอาไว้ นั่น เรียบร้อยโรงเรียน ยอดแสนไกล จักมัดนับเอาพ่อแม่พี่น้องเอาต่อไปกับมัดคือเก่า บัดนี้ผู้ใดบัวขาวตัวคู่ที่เท่าไรบ่นี่นี่นับเอาเด้อ หัวปักขี้เทียมกินดินไป วางใดใส่ใส่หลับปัง โอ้ยาสลุกเถอะเอาโอ้เงาเว้ยเจ้านี่เงาเงา เรียบร้อย เอาลุกขึ้นมาอีกเก็บตัวตัวกันลุกขึ้นมาอีกปังนี่โอ้ มัดเดียว นอนซะต่อบ่มีหมอน โอ้อันนี้เป็นมวยรอบเนาะครับเนาะมวยรอบเพราะว่าครูซกนี่ เหมือนคาราเต้เนาะ เก็บมาแล้วนะหน้าตาบัวขาวงานนี่บ่อยากเข็ดดอก แต่ว่าเพื่อแชมป์นะในรายการนั้น ก็ต้องตีเพราะหน้าเขาบอบซ้ำมาแล้ว เอานี่ผู้ใดเอาครูไม่อีกโอ้ย ศิลปะการใช้เท้ามีสองแบบคือเตะและถีบเตะตัดล่างตัดกลางตัดบนเตะตวัดตีลังกาเตะเตะกลับหลังกระโดดเตะถีบมีอยู่สองอย่างถีบจิกถีบข้างมีให้ชม10คู่
ยืนนิ่งเลย
โอ้ บาดนี้ก็สิมีรายการเตะว่าหันมัดเนาะบาดนี้วางไหนสิริชัยกับ อีหลงแม่บาดนี้ ถีบขึ้นลูกยากแท้ ก้านคอ ปาดที่โต เพิ่นวันหมูหมูแต่แล้ว แต่บัวขาวยังลุยมาแล้ว ผู้อื่นดีกี่บ่ทอบัวขาวเขาเตะก้านคอนะเฮ้ย ผู้ใดบัดนี้ใส่โยกเด้บัดนี้ กับอีหลงคือเก่าแล้ว เอา พ่อเลยบัดนี้ท้องกล้ามบ่มีเลย เฒ่าพ่อใหญ่ไซโยก
吃了一腿
อายุก็น้ำก็30ไปปลายแล้วเนาะตอนนั้นก็ได้ กล้ามบ่มีมีแต่พุง <laughs> ก้านคอคือเก่า โอ้ยเนาะ หมดสภาพว่าเนาะเฒ่าเจ้าก็ได้ เอา สำนักพุทธมาหากินเนาะว่าพระพะนะแต่ว่ามีเมีย
ผมกลัวครับมันจะเจ็บยกที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับแหมยังไม่ได้บอกเลยว่าเขาชกกับใครนะครับเขาชกกับไอ้หำเข่าโหดนะครับหรือ
ไผบาดนี่สามารถตัวพนมทวนเล็กมันนะไอ้หำเขาโหดเนาะ
พนมทวนเล็ก5 พลัง
เสียงภาคกับซีเมน
การชกในวันนั้นนะครับสไตล์ของ
ไตรภพเนาะ
นะครับก็จะถนัดทีสกัดไว้ก่อนเล็กเตะขวาสวนเข้ามาทีบขวาเข้าไปล้มอีกแล้วครับ
เอาลองเบิ่ง
ล้มลุกขึ้นมาได้ใหม่น้อยนะถีบเก่งนักเหรอถีบเก่งนักเหรอเดี๋ยวจะเข่าไส้ตายเลยจะเอาไส้ตายเลยเข้ามาอีกครับ
ยอดมวย หน้ายกมันเนาะ กับไอ้หำเขาโหด พนมทวนเล็ก
เอาประกันเข้าไปทีครับซ้ายเข้าไปทีฮุกซ้ายไปอีกทีฮุกซ้ายเข้าไปอีกฮุกซ้ายเข้าไปอีกครับขวาเข้าไปทีฮุกซ้ายกรรมการทนไม่ไหวเดินเข้ามานับเลยนะครับ1
ห้าพลัง วางไหนไฟมืดไฟมืดไฟดับ ไฟคือดับ
2 3 4 5 ครับบอกไปไปไปไกลๆก่อนขอนับก่อนขอนับเสร็จมาใหม่ครับมาใหม่ทีบขวาไปทีกระเด็นล้มลงไปลุกจะไม่ขึ้นอยู่แล้วทีบเข้าไปทีทีเข้าไปทีนะครับเดินเข้ามาอีกครับแยบขวาไปสองทีโอ้โหซ้ายเข้าไปทีโอ้ยลงเลยครับคราวนี้มาไม่เหลือเลย
เป็นดับดับมันเลย มันติดเกียงดับ โดนมัด ไฟดับ เอา นั่น ดูในการ ต่อยฉลาดมากนะครับ ลูกทีมเขาว่าติดแล้ว
ลงไปนอนเลยนะครับกรรมการเข้ามานับอีกนะครับกรรมการเข้ามานับอีกพนมทวนเล็กก็ลุกขึ้นมา
เรียบร้อย บาทนี่ครับแลมมายามากุกิตัว เนาะ ยามากุกิ บาทอย่างไร พุ่นอ่ะ คู่ขนาดนี้พุ่นอ่ะหลังขดกล้อง <laughs> จ้องกล้องจ้องมาโอ้คู่ตีหนายักษ์ไหม ตัวน้อยไหม <laughs> อ๋อ ลงบ่ มา สัตว์ไป บ่ภาคดอก ตีไปโหลดสู <laughs> รั่วมัดรั่วมัดกระเตะอันนี้เขาเรียกว่า ในช่วง การใส่เท่าอยู่เนาะครับ จัดไปว่าภาคเราขี้สั้นเบา ลงบ่ เตะซ้ำแล้วตัว เตะขาตัดขายางแตกเอาคู่ต่อไปบัดนี้ไผบัดนี้ มา
Ну вот, дорогие друзья, дождались мы.
ก้าวไกล โมตี้โม
Каоклай Каян Норсинг,
ไมตี้โมเอา
спортсмен из Таиланда.
แก๊กผู้ฆ่ายักษ์ในฉายา
Это 1/4 финала.
น้ำหนักแตกต่างกันหลาย
И
อันนี้
напомню вам, 3 раунда по 3 минуты. Майти Мо.
เท่าไหร่น้ำหนักอะ79ตัวก้าวไกล79ไมตี้โม 120 ห่างกัน 41 กิโลว่ากันไป
Я думаю, что учтет Майти, перемещает вылез, конечно. Вот, видите.
โอ้การข้อ
Оба.
ว่าโธ่ โอ้เอาเอ้ยลมสร้างลมยักษ์ลมยักษ์ กิ่งโคโล นับสันตัว ที่ไปใส่เสีย <laughs> อ่ะ ก็ยังใส่เท่าอยู่ผู้ใดบ้านี่ อ๋อปลาไหลใส่สเก็ต เลิศศิลา ลีนิงเอา ว่าผากดอกขี้คันผาก เบิ่งเอาโลด หลักเหลี่ยมนี่บ่ต้องบอก หลักเหลี่ยมบ่ต้องบอกโอเคเอายาจะหักกันจังซี่ว่าซั่นว่ากรรมการก็ได้ ว่าผากดอกขี้ข้านผาก เบิ่งเอา
海南省的海口市获得了 WCK 的
วางไหนอึ๊บเอา คือเล่นง่ายแท้หักปั๊บหนึ่งไหม นี่ ตีตัดส่วนตัว คือที่มันยกสองนะบัดนี้
观众朋友们，这是武林风走进美国决战拉斯维加斯，
วางไหนต่อ
美国以及泰国人看，
ปักโอ้ลากขามาก้านข้อปั๊บเลย
这是一种招鞭腿。
ขยงลากขามาน่ะปั๊บหลอกมันตัวนั้นน่ะ กาดตกพอดีเลย เอ้าคู่ต่อไปไปบัดนี้บัวขาว บัวขาว เอาสี่คนลวดเบิ้งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่าไผกับไผเบิ้งเอานี่ก็เตะตัดขา พวกเก่งคาราเต้มาโลด เอา เบิ้งเอาเด้อครับผิวไผเป็นผิวไผ <laughs> ใกล้เคียงกันอยู่ อึ๊บนั่นละ จัดไป ใครเนี่ย ผิวต่างกันอยู่ จัดไปเตะขนาดเอาติดกาดด้วยนี่ เตะแห้งนะซ้ำเอามัดนอกจากของเองตัวติดกาดเนี่ยล่มได้ไหม นั่นน่ะเห็นบ่เฉียวๆเท่าไหร่เว้ย อายะเลย ไผอีกมาอีก โอ้ยเนาะ ศิลปะการใช้เข่ามี5แบบเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยนเข่าลอยมีให้ชม7คู่
ถีบซ้ายครับโอ้
เอาละมาเบิ่งเข่าบานนี่มวยต่อไปอันดับต่อไปก็คือเขา พี่แสนชัยกับกาเบียนว่าซั่นว่า นั่น ตกหยอกหยอกเอ้ยขี้เกียจฟาดหาง เตะเหรียญ งำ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  เสือกมันเป็นอย่างเกะกะ <laughs> โอ้ เสียบเข้าเสื้อได้เนี่ยดังจุกที่หลังไหม นั่น เนี่ยแม่ไม้มวยไทยต่างชาติย่อมวิชาเลยนี่
คือระวังบนก็โดนล่างระวังล่างก็โดนบนนะครับ
แต่สิมาใหม่ได้ หักเหลี่ยมปั๊บ
จะ
ล่มปั๊บโลด
ไหวหรือไม่
โอ้ลูกติดพัน <laughs>
โอ้เกาะเดินมาเลยครับ
นับปะ
ต้องนับครับ
ว่าลุกโอ้ไม่ยังน้อมานี่
ยกนี้โดนอะไรกันบ้าง
คือนี่มันจุกแห้งตีพื้นปั๊บปั๊บเลยไหม
ศอกที่ เข่า
ปั๊บ อึ๊บ เอาคู่ใดบัดนี้คู่ต่อไป บัวขาว บัวขาวสามคู่รวดเลยจัดไป ตึงปากโธ่ตีเขาลูกนี่ไหม ว่าปากว่าเตียงเลยคู่ศก คือเงียบเนี่ย ลงบ่ ยุติการชกเอาคู่ต่อไปตัวนี้ อึ๊บโอ้ย
不用占据绝对的比例。
ไม่อยากว่า
这个时候，宋老师非常明显的看到顾辉的信心呢有所下降，他自己的这种非常擅长这种果断的重击拳出不来了。
ฟังไหน ยังบ่ลงอีก
不要打这种内围的战术，你根本不是他的对手，
ยังบ่ลงบ่ เอาคือ
因为
มึนเด้เตะน้ำกัน
波球对于他的新手
เสียบเข้าไป ลงบ่
这
ยังบ่
你看
เสียบอีกหักข้อคนใช้งานบ่กดนั่นอายะ
这种战术对非常非常重。
เอาคู่ต่อไป
ไชน่านะครับ ซึ่งวัดเส้าหลินบูเส้าหลินนะครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งวิชาการต่อสู้และศิลปะป้องกันตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกดีนะครับ
โอ้ มวยยาวเว้ยบัดนี้ เต้นถีบ หลบท่าน วางไหน
คือต้องบอกว่า
พ่อนเตะเตะเตะลูกสวงว่าสันว่าคือท่าแต่เตะขาไว้ก่อน
แฟนมวยไทยเมืองจีนเนี่ยที่เข้าไปดูที่เหอหนานอินดอร์สเตเดียมนี่
ไม่มีปัญหาว่าซานพ่อนพ่อน
ถ้าโชคดีนะครับ ซึ่งทางด้านของท่านเจ้าวาดวัดเส้าหลินนะครับท่านชื่อหยงซินเนี่ยผู้โชคดีด้วย
ออกลวดไล่ลีลาแล้ว ค่อยเบิงค่อยเบิงนี่ลีลานักเหรอนี่
1,000 โอ้สุดยอดแล้ว โอ้
ผู้ใดอมบน <laughs> นี่อีคิวสั่งนี่กระโดดเข้าร้อยสันตัว พ่อแม่พี่น้องบึ๋ง
ไม่เข้า
<laughs> เอาคู่ต่อไปไผบัดนี้มีศอก แสนสถานอ๋อแสนสถาน มูฮัมหมัดนี่แหละโฮเซน
แล้วก็แต่สถานยิ้มซ้ายทีบครับ
วางไหนถีบ ศอก
โอ้โดนเต็มคาง
ศอกศอกยังวะ
3 ศอก 4 ศอกนะครับ
ที่ไปใส่ศอก ศอกตัดได้ขวัญพาสากขวัญพามีสอยมีสอยมีหมัดก่อน หมัดน้ำทางตีเข้าป้อมโอ้
ไหวไม่ไหวครับ
ครบรถเลย นี่
ต่อย
คือว่าเข้าอยู่เนาะเข้า
As you were.
พอท่านถึงช่วงศอกไผบาทนี่
Sport.
ไส้โยงตัวนี้ กับอาติน อาตินกัว ฟังไหนไส้โยก โอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละบุตอนปีนั้นไส้โยกก็36แล้วมั้งครูซกแค่23ปีเนาะ เป็นชาวอินเดีย
Well, he targeted the body from the very off.
เอาจัดไปวางไหน ลงบ่ ยังอีกบ่ลงสิกรรมการทนบ่ได้ ฮะ วางไหนวางไหน อึ๊บโอ้โห ถ้าไปติดยอดเอิกพลบันศิลปะการใช้ศอกมี6แบบศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับมีให้ชม10คู่
อย่างเดียวครับแม่
เอามาดูมันเต็งหนึ่งเก็บเรียบเลย4คนรวดเอาจับไป
หมัดซ้ายศอกซ้ายตำราเดิมครับ
วางไหนบ่ลงบ่ศอกนี่ล่ะขุนศอกศอก
แมสซี่โยนครับปูมาแล้วครับเต็งหนึ่งนี่ยั่วให้โมโหครับนี่พอโมโหเร็วก็
ศอกเมืองปากน้ำโพ บอกปากน้ำโพ
เอ้า
มีโอกาสบวกเร็วอย่างนี้ครับ
อีกแล้วเหรอครับ
แต่ว่าสิขุดจะสิวางไหนไว้
ไม่น่าเชื่อ เดชะบุญคุณพระช่วย
วิธีการชกเอาคนต่อไปบัดนี้ เป็นเศร้ากัมพูชาบ่
ซ้ายซ้ายแข้งซ้ายแข้งซ้าย
เอาโอ้ขุดเข้าไปขุด
กีฬาต้นประเด็นครับแล้วก็แข้งซ้ายครับ
ศอกเอาเข้าไป
โอ้โหมาชุดใหญ่เลยครับ
ยังทบทวนว่ายังไง
ถวายแหวนไปให้เรียบร้อยผู้สาวเสียก็ต้องว่าเสียไฟใดนอนนั่นนะ
เชือกลุกขึ้นมาเอาละฮะ
มายังบ่ท่าน
นี่แหละครับไปกระตุกเสือครับไปกระตุก
บ่ยอมเดี๋ยวบ่ยอมบ่เอาคันบ่ยอมก็จัดใหม่
บทมังกรนะ
ไปแย่เสือหลับอะแม่ไป
เตะน้ำก่อน
ท้าศอกเลยโอ้
เอ้ยมัดน็อกเลยบ่แม่น
ใช่ครับโอ้ เต็มหมัดครับเต็มหมัด
ลุกขึ้นโอ้ทนเว้ย
แม่นับโอ้ยโมโห
ยังแต่เก็บตัวหลายกอกอะเอาเอก
สองนับนะครับสามครับที่สาม
ศอก ฮึบโอ้ ขุดไปเลย
ยังอยู่ยังเมาอยู่ครับ
หนุมานถวายแหวนซะบ่ มาอันนี้
ที่คิ้วซ้าย
เต็งหนึ่งถวายให้เข้าป้อม
เข้า ซ้ายเข้าขวา
มัดน้ำ เข้าศอก
โอ้ซ้ายลำตัวครับ
เอาคู่ไหมแล้ว
ซ้ายลำตัวฟันศอกครับ
เอาจัดไป
ฟันศอกโอ้โหหมอบเลยครับ
โอ้ยจะสรุปเถอะ
ปิดการ
นั่งย้อนล่ะ
รอดการเข้าไปครับ
ลุกขึ้นมาก็เก็บ
ซ้ายสั้นๆเข้าที่กราม
ปลาจังได
ขออีกทีครับเต็งหนึ่งมาแล้วครับฟันศอกซ้ายครับ
โอ้
ดูครับ
มันตอกเสาเข็มเนาะ
ตัดนะครับบายบายครับ
นายนิติวรรณ
จะสรุปเถอะ ตอกเสาเข็มกันโอ้ยสัตว์
ศอกซ้ายก่อน
อันนี้ไปก็ ลงไปหนุมานเอ้ยเตียงหนึ่งถวายแหวน
โอ้เป็น
ไผอีกนี่
จังหวะมือสีบทยาครับ
คู่เก่าอยู่เนาะ
ไม่รู้บทถูกไม่ถูกโอ้ถูกครับ
เอา ขุดเข้าไป
น่าจะได้ครับเมื่อกี้
โอ้ ยผู้สาวเบิ่งบ่ได้ว่าซั่นนะ เอานี่ยังเป็นเตียงหนึ่งอยู่เก่าละ
เป็นไร
คิ้วแตกเว้ยฝรั่งก็ได้
ไหวแล้วครับเรื่องขนาดนี้
น้ำหนักบ่เกียงเด้อครับเด้อ
เลือดไป
เอาแล้ว
แข้งครับพยายามจะสอกกลับครับเจอแข้ง
มาจังไหนกรรมการซัดรถสู
โอ้โหเลือดกระเด็นมานี่เลยครับ
มัดน้ำมัดน้ำ มัดน้ำก่อนน้ำก่อน
เลือดมาหาผมเต็มเลยครับ
งานนี่ล่อศอกอย่างเดียว
เลือดครับ
เพราะช่วงนี้คือตีศอกนะ
เตะหลุด
ว่าจังไหนนั่นเห็นบ่
โอ้ลงทั้งยืน
ยังใส่ศอกอยู่ มาต่อ ไผบานนี่ บัวขาวตัวนี้ หาคนลวดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันโดนน็อกยังบ่ทันโดนน็อกขึ้นมาไหม โอ้มัดวี่เว้ยวี่กับหลัง นั่น ศอกตัวนั้นน่ะ ปากครึ่งจมูกครึ่งที่เหลือติไผบัดนี่คือหัวหล่นๆฮะ แล้วก็ศอก กรรมการคือบีบคอเขา <laughs> ศอกกับหลังว่ามัดวี่ ฮะศอก มา ตียังไงแต่ ปั๊บเข้าก่อน มัด ศอก เข้าศอก เข้าศอก เข้าศอกลงเถอะ <laughs> กรรมการ ทนดูบ่ได้พุ่นน่ะโอ้เป็นกรรมไหม ยังบ่ทันยอมดิศอกเท่านั้นน่ะ เรียบร้อยเอาคู่ต่อไปบัดนี้ นี่แหละคู่ในรายการพ่อแม่พี่น้องอย่าพลาดเด้อบัดนี้ โจนาธาน ขาวดาเนียน ผิวเข้มเอาจัดไป มวยคู่นี้ให้คู่ดูเดือดในคลิปใบนี้เอ้ยคลิปนี้ นับเอานับสองเลยนับสองผู้ใดสิลุกขึ้นก่อนเอา ดาเนียนขึ้นก่อนหน่อยโจนาธานนอนหงายผาดา8 9 10เรียบร้อยโรงเรียน แม็กมวยไทย จัดไปขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมรับฟังสำหรับรายการของเฮา นะครับเด้อ38 คู่ 13 นักมวยไทยที่ให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านสำหรับโอกาสนี้ผมคำปอย ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าฟ้าใหม่ จังสิพ้อกันอีกเด้อครับเด้อสำหรับโอกาสนี้ขออำลากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้
ดูครับศอกซ้ายครับ โอ้โหแล้วนี่ครับ
หมัดครับเต็มเต็มกระโดงคางเลยครับ
หมัดกับศอกครับ แน่จริงครับ โอ้โหสุดยอดครับ ไม่เคยเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้วครับสุดยอดครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย